มีคำเตือนล่าสุดมาจากทางกรมอุตุนะครับภาคใต้จะเจอกับฝนตกหนักตลอดสัปดาห์เตรียมรับมือให้ดีครับส่วนพื้นที่อื่นอาจจะมีตกบ้างประปรายดังนั้นทำให้ชาวนาหลายท่านต้องมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนทำอย่างไรไปดูภาพกันเลยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นกำลังจากทหารชุดปฏิบัติการโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านโชคอำนวยกองพันทหารราบที่สามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่บ้านท่าดอกคำเหนือหมู่ที่เก้าตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ ช่วยกันนวดข้าวเพื่อจะรีบนำไปตากหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกในพื้นที่พร้อมอำนวยความสะดวกเปิดพื้นที่ภายในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านโชคอำนวยให้เกษตรกรสามารถนำข้าวเปลือกมาตากกันได้นะครับโดยใช้ระบบอบแห้งจากพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ระบบพาราโบลาโดมเพื่อไล่ความชื้นออกจากเมล็ดข้าวเป็นการช่วยรักษาคุณภาพของผลผลิตทำให้เกษตรกรสามารถนำข้าวเปลือกไปจำหน่ายได้ในราคาที่ดีขึ้นและยังเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานให้กับชาวนาด้วยนะครับ ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่หกเนื้อหาใจความระบุว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศลาวแล้วครับแล้วก็จะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคอื่นๆในลำดับต่อไป ดังนั้นในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ในระยะแรกแล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศากับมีลมแรงนะครับ ส่วนภาคใต้ครับวันที่ สองถึงสาม ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างก็คาดว่าในช่วง สี่ถึงห้า ธันวาคมเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามันลักษณะแบบนี้ครับจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่สองธันวาคมมีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสครับ ส่วนในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมที่จะเจอฝนตกหนักถึงหนักมากมีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับคุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ